โอเคฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกทุก ทำไมมันต้องมาติดตกทุกทุกท่านกันทุกทุกครั้งเลย ทุกทุกท่านทุกครั้งเลยนะครับ ก็หลายคนจะถามอ้าวพี่เว็บมึงมาทำไมเนี่ยคลิปเห็นสั้นๆนิดเดียวก็คือจะมาบวกนี่ไง เมื่อกี้เพิ่งขุดไปเลย ดูเลเวลดิ โอ้ยืนปั๊มอันนี้ตั้งนานนานเลยนะครับกว่าจะได้สามสิบเจ็ดคือเอ่อเวอร์ชันนี้เหมือนเลเวลมันขึ้นยากมากเลยอะ เออกว่าจะได้สามสิบเจ็ดเย็ดเคโคตรยากนะบอกเลยซึ่งอ่ะกูจะมาบวกของแต่กูลืม โอเคครับวันนี้เราจะมาบวกพลั่วทั้งสามอันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้าง มันใช้เลเวลแค่สามป่ะถ้าเราได้เลเวลเลยเกินสามสิบมาแล้วหลังจากนั้นมันจะใช้เลเวลแค่สามในการตีบวกหรือเปล่าผมไม่รู้นะนี่ผมจำไม่ได้น่าจะประมาณนี้เนาะ น่าจะประมาณนี้แหละมันไม่น่าจะเป็นแบบอื่นนะครับโอเคเอานี่มา ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีเพื่อนจ๋า เอ่อซอมบี้โอ้โหซอมบี้นี่คิดจะตบกับ เอ่อพ่อมดเลยทีเดียวเชียว แหมเฮ้ย อย่าขโมยบล็อกบ้านกูนะมึง <laughs> อย่านะมึง อย่าอย่าไอ้ไฟเอาดิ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 ไอ้บ้าเอ้ยเอาดิโอ้ยตบ ตบนี่ตบตบตายไอ้ไฟโอเคมาไอ้โฟยไอ้โฟยคำว่าโฟยไม่หยาบ <laughs> โอเคหนึ่งเดี๋ยวลืม ลืมแปลภาษา ขอแปลภาษาก่อน เอาเป็นภาษาไทยจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับไม่ต้องแบบ วุ่นวาย <laughs> เข้าใจง่ายๆกันเลยทีเดียวเชียว แล้วอีบ้าเฮ้ยทำไมนานจัง เก็บมา ปึ๊บ บวกปึ๊บเห็นไหม สังเกตว่าเลเวลผมจะขายไปสามนะครับซึ่งเราได้คงทน เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่ดินี่เราได้อันนี้โอ้โห มีประสิทธิภาพคงทน โอ้ my god เราได้อันนี้แหละเฮ้ยดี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 มีประสิทธิภาพคงทนมีประสิทธิภาพคงทนเฮ้ยผมเอาเนี้ย <laughs> ผมผมเอาเนี้ยเออผมเอาเนี้ยเออไปเดี๋ยวเราซ่อมของกัน เอ้ยโอ้โหเหลือเลเวลตั้งสามสิบ เฮ้ยดีว่ะรอบนี้คุ้มว่ะคุ้มว่ะ เอ่อตอนนี้เราต้องการเออเพชรจะหมดแล้วเพชรจะหมดแล้วต้องการซ่อมขวาน นะซ่อมซ่อมขวานเพราะขวานเราก็จะพังแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาซ่อมขวานด้วย โอ้โหดีใจ ได้เลยวะเนี่ย คือทำไมพี่เว็บมึงต้องมาถ่ายคลิปด้วยสั้นๆแป๊บเดียวคือกูกลัวพวกมึงหาว่ากูแบบโกงไง <laughs> แต่ตรงนั้นมันปั๊มนานเกินอ่ะขี้เกียจตัดคลิปอ่ะเข้าใจปะเออเออ ยังไงดีวะเนี่ยฮะ เออกูจะเอาอะไรวะอ๋อเจ้า pickaxe ลืม pickaxe pickaxe โอเค มา คือที่ผมมาตีบวกเอาโอ้โหอุตส่าห์เตรียมเลเวลไว้ตั้งเยอะที่มาตีบวกพรวเพราะว่าจะเอาไปแบบว่า อ่าแต่งเป็นที่ราบอ่ะคือที่ราบปุ๊บทีนี้มันแบบ มันแบบพังเยอะอะไรประมาณเนี้ยอืมโอเคซ่อมครับผม โอ้ใช้เลเวลห้าเลยเหรออันนี้ ใช้เลเวลเยอะจัง พลั่วนี้ใช้เลเวลห้าเลยแหละ เหลือยี่สิบเจ็ด นะผมก็จะเอามา หรือว่าเราจะเอา part นี้เป็น part ที่เจ็ดสิบเท่าไหร่วะเจ็ดสิบกว่าไปเลยเฮ้ยสองก็ได้นะ <laughs> อัดอัดโอเคอัดสักสิบนาทีแล้วกันเผื่อทุกคนคิดถึงไง อ่าโอเคไปเราเดินเล่นกันครับเจอ skeleton หนึ่งตัวถือขวานครับผม มาแล้วฟาดฟาดไม่โดนด้วย เฉาะหน้ามึงเฉาะหน้ามึงไอ้ไฟเฉาะเฉาะเฉาะดิเฮ้ยเฉาะนี่เฉาะเฉาะปึ๊บหลบหลบหลบอย่างดิจิตอลอุชืบอะชืบอะเชิบอะเชิบโอ้ยไอ้เหี้ยมึงโดนอีกหน้าด้านมากนี่ตายห่าโถนึกว่าจะเจ๋งจริง ความจริงก็ไก่กาอาราเล่นะน้องนะ ไหนอยู่ไหนวะ เดี๋ยว <laughs> เราต้องเคลียร์พื้นที่ตรงไหนล่ะ คือผมต้องการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ครับซึ่งคือมัน เอ้าทำไมมันทุบช้าจังอะ กูว่าแล้ว มันจะทุบเร็วเฉพาะไอ้ดินตรงเนี้ย คือมันต้องได้เลยว่ามันถึงจะทุบ เอ่อมันถึงจะทุบไอ้เนี่ยมันถึงจะทุบไอ้นี่พังด้วยอ่ะ มีประสิทธิภาพสูงเหรอ คือตรงเนี้ยตรงเนี้ยผมเข้าใจเว้ยคือมันจะไม่ทุบมันจะแบบว่า มันจะธรรมดาปกติเหมือนกับใช้พลั่วปกติเลยอะแต่ว่าถ้าเรามาขุดข้างล่างอย่างเงี้ย เออมันจะเร็วนะโอ้ยบ้าไอ้อุตส่าห์ดีใจโอ้โหลูกนี้กูไม่บวก <laughs> ไม่คือรู้ไหมลูกนี้ผมไม่บวกอ่า ไอ้พวกนี่ดีกว่าผมมาบวกพลั่วดีกว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะไปล่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงวิ่งเร็วจัง อะไรอะไรซอมบี้อะไรอะไรโอเคเดี๋ยวขอปิดปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน แหมปิดไว้ก่อนรวบรวมความกลับหลังคืนมาจึ๊บโอเค อันนี้เก็บไว้ครับแล้วก็เอาขวานมา อืมขวานมาแล้วก็ไปล่าเลเวลกันเลยขี้เกียจไปยืนรอตรงนั้น เอ เอฟ เค นานนาน โอเคซอมบี้ซอมบี้บอสเดี๋ยวฮะ งั้นตัวนี้ด้วยจะเอาไงวะเพื่อน นี่โอ้โหเลเวลได้อย่างเยอะ เหมือนมีกำลังใจขึ้นมาเลยทีเดียวเชียวเลเวลได้ขนาดนี้เลยแหละ เอ้ยมาเลย creeper อยู่ไหน creeper creeper เหรอ creeper อ้ายอย่าระเบิดนะน้องอย่าระเบิดได้สองโชะโอเคตายหา เราไปยืน เอ เอฟ เค ไหมไป <laughs> ผมว่าเราไปยืน เอ เอฟ เค มันจะดีกว่าไหมเออรอให้พวกนี้มันตกลงมาแต่มันน่าจะใช้เวลาเยอะแหละ เนาะมันจะอาจจะใช้เวลาเยอะมากๆเลยครับตรงนี้ อืมต้องใช้เวลาเยอะแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไปนะครับเราจะ <laughs> เราจะเดินเล่นดีกว่าไปเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านเราต่อไหมอ่ะไม่ดีกว่าเดี๋ยว part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็มาบวกของเฉยอือหือเสียใจอ่ะ นึกว่าจะได้อะไรดีๆอยู่ดูอีบ้าเอ้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะหกโมงอืมเดี๋ยวลงคลิปให้แน่นอนบ๊ายบายไปละฝันดีบอกฝันดีด้วยนะเนี่ยจุ๊บจุ๊บอีบ้ามีจุ๊บด้วยเขาจะหาว่ากูเป็นเกย์หรือเปล่า <laughs> ทุกวันนี้เฮียกูก็เหมือนจะเป็นเกย์อยู่แล้วไอ้บ้าเอ้ย